สวย แล้วครับ มาแล้วตัวแรกปลาช่อนหนองหาน มาแล้วครับมาตกปลาหนองหานอีกแล้ววันนี้ ซิมีโตบอ test test
บรรยากาศก็สวยไม่รวยด้วยนะ
ได้พรีเซนเตอร์ไม่ได้มือนี่ แขกรับเชิญนะ
ยังไม่ทันทันเดียวเปียกดากเลยนะ
ดาพรีเซนเตอร์ไม่เนาะ ปลาลงไปหำ แล้วครับ มาแล้วตัวแรกปลาช่อนหนองหาน แล้วบรรยากาศมันได้ แต้มแรกก็มา ดิปอน มาแล้วดิ ใช้แดดเดียวครับเก็บปลาก่อน ครับ อีกตัวครับ นี่ไซส์ก็พอได้อยู่นะครับ เก็บปลาก่อนครับ โอ้โหโดดเสียว ยังวะ คือเขี้ยวเถอะวะ ได้มาสวบเรากระโดดเสียว โอ้ โอ้ยช่อนบินครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกจ๋า นี่มาอีกแล้วครับอีกแต้ม ใช้สวยอยู่นะ เก็บปลาสิ มาอีกตัวแล้วครับ นี่ จะดิ้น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  ใช้พอได้อยู่นะ ปลดปลาซะก่อน ครับ ว่าอยู่ นี่ครับไซส์สวยอยู่นะครับ พอได้อยู่ ใช้แดดเดียวครับปลดปลาก่อนครับ สวย โอ้โหน้ำปอนครับพรีเซนเตอร์ใหม่ครับ
ไปซะไปซะไปซะ
แบน
เอ้ยได้ปลาต้ม
ไอสัตว์ปลาป่นตัวหนึ่ง
เข้มเลยล่ะ
<laughs>
พอได้ป่นนะนะ
แม่งเอ้ย
พอได้ป่นครับผม
พรีเซนเตอร์ใหม่นะครับ เต็มเหนียง
พอได้หาอยู่หากิน เต็มคลองเลยครับนะ
หมายเดียวเลยครับนะ โอ้หลุด
เต็มคลองเลย กบยางนะครับ
ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ดูปลาสิ กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าภารกิจ
หิวข้าวครับ แค่นี้พอได้ป่นอยู่